ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ พริกแผ่นดิน Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูอะไรนะครับ มาดูสิ่งที่ผมทำนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ3 ปีที่แล้วมั้งนะครับ น่าจะ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็น ต้นไผ่ นะครับเพิ่งเอามาปลูกยังไม่ถึงปีนะครับ สามกอนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำด้วยนะครับเนี่ย นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพาไปดูจริง ๆนะครับ ก็คือ นั่นครับต้นมะพร้าวครับ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ แหมน้ำสระนี่ครับสีสวยมากครับ น้ำสระ สีเขียวมรกตเลยครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะพร้าวกันนะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่ ถือว่าโตเร็วนะครับ เพราะว่าเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับพันธุ์เตี้ยนะครับ พันธุ์เตี้ยนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วครับเนี่ยนะครับ <coughs> ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ปลูกทั้งหมดนะครับ6 ต้นนะครับ ผมปลูกทั้งหมด6 ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย นะครับ <laughs> ใครมีความรู้นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย นะครับ ดูนะครับ อันนี้ต้นหักมันไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เนี่ย เพราะมันเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ เขาวิ่งมาทางนี้นะครับ ตัด ไปเกี่ยวข้าวนาของเขานะครับ เขาขอใช้ทาง นะครับ อันนี้ กิ่งมันเลยหักนะครับ ดูนะครับ อันนี้ต้นนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับเนี่ยใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ นะครับ อันนี้ไม่รู้อะไรเลยครับ เกี่ยวกับมะพร้าวเนี่ย นะครับมะพร้าวน้ำหอม <laughs> ไม่รู้อะไรเลยครับ ใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ นี่ครับ ไม่รู้มันจะติดผลให้ผมหรือเปล่าครับเนี่ย ยังไม่รู้เลยนะครับ อันนี้แมลงอะไรมันเจาะนะครับ ผมไม่ทราบเนี่ย นะครับ ใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีลูกติดเลยครับ ลูกเล็ก ๆ มันไม่ติดนะครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ของผมที่ปลูกนะครับ เนี่ย มันติดดอก นะครับ ติดทลายออกมาแล้วแต่ว่ามัน ผมไม่รู้จะแก้ยังไง นะครับ ไปดูใน YouTube นะครับเสิร์ชหาวิธีแก้มัน เป็นอะไรผมไม่รู้เลยมันแมลงเหรอพี่ ใช่ไหมครับ ใช่แมลงไหมครับ ดูครับเป็นแทบทุกต้นครับมันไม่ติดผลเลย นะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับส่วนต้นนี้นี่สมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผลมันจะติดไหม นะครับนี่ครับมันออกมาเยอะเลยครับแต่ว่ามันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับมันไม่ติด ครับดู นะครับมันเป็นเพราะอะไรครับ นี่ครับ ใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ อยากแก้มากเลยครับผลไม่ติด ครับดู นี่ครับ ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แป๊บเดียวมันร่วงนะครับมันร่วงลงนะครับมันหล่น นะครับมันเป็นเพราะอะไรมันไม่ติดนะครับ แต่ว่าสีใบเนี่ยบางต้นมันก็สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นต้นนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าผลมันไม่ติด นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นอะไรไม่รู้เลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับทลายออกมานี่ค่อนข้างจะสวยนะครับเยอะด้วยแต่ว่ามันไม่ติดนะครับปัญหามัน ต้นนั้นก็เช่นกันนะครับ ใบนี่ค่อนข้างเหี่ยวนะครับ แต่ว่าพ่อผมก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ เอาปุ๋ยมาใส่แล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ นะครับดูนะครับอันนี้ก็สมบูรณ์นะครับต้นนี้ นะครับ ดูนะครับ ใครมีวิธีแก้ครับ นี่ครับ มันเป็นอะไรครับเนี่ย แมลงเจาะใช่ไหมพี่ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม นะครับดูมันร่วงง่ายมากนะครับนี่ นะครับ ผลมันจับไม่แน่นเลยนี่ครับ เป็นเพราะอะไรครับ การผสมเกสรมันไม่สมบูรณ์เหรอนี่ครับอันนี้ก็เพิ่งออกนะครับ นี่ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ ผมงงมากเลยผม นี่ปลูกมาตั้ง3 ปีนะครับ ที่จริงมันติดดอกนานแล้วนะครับ ติดดอกได้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ติดผล นะผลมันไม่ติดนะครับ เป็นเพราะอะไรครับ ใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็นี้ครับสิ่งที่ได้ผลมากเลยก็คือ ต้นตะเขียบนะครับเนี่ย ผลดกมากนะครับ ดู นะครับ นี่นะครับ ผลเยอะมากเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับติดผลเยอะมากนะครับต้นนั้นก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้กินไหม นะครับ <laughs> ว่าไม่มีฝนมาตกเลยช่วงนี้นะครับ ตกก็พอ ดินชุ่มนี่มันก็ไม่ตกอีกนะครับ ดูนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม นะครับใครที่มีความรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย นะครับ มันไม่ติดผลนะครับ มันขึ้นมาระยะหนึ่งมันก็เหี่ยวนะครับเนี่ย เหี่ยว นะครับ ใครมีวิธีแก้นะครับคอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากด้วยนะครับ ใครมีวิธีแก้ดีๆเนี่ย นะครับแนะนำผมมาหน่อยนะครับ นี่มันก็สมบูรณ์อยู่แต่ว่านานไปมันมีอะไรเจาะนะครับดำๆนี่ ใช่ไหมครับ นะครับดูนะครับใครมีวิธีแก้นะครับคอมเมนต์มาหน่อย นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ